สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันว่างก็คือวันช่วงนี้เป็นช่วงเขาจะว่าแล้วแหละเป็นช่วงไว้อาลัยนำท่านผู้นำนะพี่น้องเนาะ คือท่านคำไตศรีพันดอนแต่เอาอะไรช่วงไว้อาลัยนำเพิ่น เฮาก็พอดีว่างงานว่างเวียกนะพี่น้องเนาะก็เลยว่าบ่ได้ไปงานดนตรี ก็เลยสิพาพี่น้องลงไปกินข้าวปลาพี่น้องไปกินปลาพุ่นแหล้วอยู่หนองพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอยู่หนองร่วมอยู่ไอ้ผาย ก็สิไปนี่พานใหญ่เพิ่นสิพาไปพี่น้องนี่ไปพี่น้องเดินทางเฮา พี่น้อง สิไปเรียบร้อยนี่แผ่นนี่รถดำนาพระทางรถพานใหญ่มื้อนี้ สิลงไปสู่พี่สู่น้องเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไป
ไป
ทางพานใหญ่เฮามื้อนี้
ในดวงวินะหมดจังคือมันปอนป้อมอง
พี่น้องเอ้ยคือแห้ง โอ้ยพี่น้องน้องนี่ เออ อันโยนมาเนี่ยโยนมาเนี่ยโยนมาเนี่ย เออโอ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาถูล้วนเลย
ปลาเรือหนอง
เอา อีกรอบนึงอีกรอบนึงพี่น้องอีกรอบนึง ก็ยังลงอีกอยู่ นี่นี่นี่
รอบนี้
เอาอีกแล้วรอบนี้
รอบนี้สามโลเลย
โตบนเริ่มเลย
รอบเฮ เดี๋ยวว่ารอบนี้สามโลเลย
พี่น้อง เฮฮาเด้อพี่น้องเนาะเฮฮากัน เออนี่ก็ โอ้สุดยอดพี่น้องนี่นี่พานใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยคันมาบ้านนาลามต้องมาหาเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ พานใหญ่เพิ่นสิพาลงกินปลา
ว่ายน้ำมาใช่ไหม
เย้พี่น้องมาหอดน้องพี่น้องอู้ฝากผู้กับคนมา มีรถไถโอ้มองที่ว่าทำมาหากินพี่น้องเนาะหมองชุมนุมก็ว่าแม่น บางคนมาทำมาหากิน นี่อยู่พี่อยู่พี่ ได้แล้วบ่ โอ้มาเลยพี่น้องทั้งลุมพุ่น ไปเอาลงไปเบิ่งพุ่น อ้ามาพี่น้องไปทำเป็นจุ่มหนึง แล้วนั่นก็จุ่มหนึงอีกพุ่น
ลอยน้ำไปท้ายเรื่องจุ่มนั่นเด้อ
<laughs> ให้ลงร้อยแล้วบ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิติดกล้องเส้นหน้าผากให้
ไป
ปอปลายังปลาอันนี้เฮาตัวนี้ปลา
เออปลาบูปลาพี่ไอ
พี่อ้ายได้หมานอยู่ที่มื้อนี้
เออมันอยู่
โอ้ ก็สิหมานเนี่ยอยู่ก็อยากมันเด้มันแต่แซ่บ ถือไอ้บักจะจวดมานำอยู่เด้ เอ้ยนี่หน้ารถนี่ ถือมานำอยู่ บ่ ไอ้รับพี่น้องมาแต่กรุงเทพตัว มาแต่ผมฟังนั่นเออ
ไปบ้านกัน
ป้าป้าเพิ่นมา ประชัน
ป่าได้
โอ้มีกันตัวนี้นะ ว่ามันแห้งดองยาบ่
โอ้ย
เฮ้ยยังน้ำแดงบ่แห้งดองยาบ่ผิดบ่ผิด นี่พี่น้องมากอะผู้ลงมาก่อนผู้ลงมาก่อน
มามากินข้าวกันมา
อ่าเส้นแสบเส้นแสบเส้นแสบอ่ะ โอ้ยมันก็นี่แหละบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ในช่วงเอ่อไว้อาลัยของท่านผู้นำท่านคำไตศรีพันดอนนะพี่น้องเนาะเฮาก็ว่างเฮาก็เลยมา หาป่าว่าซั่นเถาะ <laughs> มาหาปูหาปลาทางเมืองนี่ มากินข้าวปลาไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งอีก อยู่ว่านี่ก็เป็นสุ่มเฮา <laughs> เนาะ สุ่มสุ่มเฮา <laughs> เพิ่นเขาก็ลงเตาอยู่ข้างน้องนี่ ลงเลยผู้ลงก็ลงมี โอ้มีมองผมนี่เนาะกัดผมเนาะ แต่ลุงงานนั่นไหนเลย เฮ้ มุดอยู่โอ้ยผุนมุดดีขนาด โอ้ยกูเดี๋ยวถือปลาเลยละนะสงสัยถือปลาเลยละ มาเลยพี่น้อง สร้างดังไฟเลยพี่น้อง <laughs> แต่พี่น้อง กำลัง ได้มาแล้วปลานวลจันทร์พี่น้องสองโตเข่งๆเนี่ย ได้ นวลจันทร์ โอ้พานใหญ่พี่น้องคันพานแหโดยเฉพาะ นั่นคุณคุณอยู่คุณ พี่น้องเนาะ โอ้ไทยคุณยังมีอีกจุ่มหนึงเลยทางคุณ โอ้ดูคุณอีกจุ่มหนึง ถ้าเบิ่งนะ พานแหโดยเฉพาะมื้อนี้ อ่ะไปดังไฟก่อนพี่น้อง ไปดังไฟซะก่อนวันนี้ เราบ่มีตัวน้อยได้อเพิ่น อ่ะเรามาลุ้นกันพี่น้องสิได้อีกบ่นี่ นี่ๆขึ้นมาเลยโอ้ยคือแห น้อยสุดเลยพี่น้องนี่ระดับห้าขีดน้อยสุดนี่ เนี่ย น้อยน้อยสุดเลยว่าซั่น อายุระดับห้าขีดว่าซั่น อ่ะ ลุ้นนำกันอีกพี่น้องสิได้หลายส่ำใด นี่ก็เราไม่มีตัวใหญ่นำเลยพี่น้องเอ้ย แขนตอนนี่ลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องตัวนี้มันเป็นน้องร่วมนะพี่น้องเนาะเป็นน้องยาทานเป็นมาดูดไว้ เป็นน้องร่วมไปอยากหามาหากินก็มาได้พี่น้องเนาะให้ลงได้เดี๋ยวถึงเวลาฤดูกาลเพิ่นปล่อย เพิ่นก็ปล่อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็สิมาปล่อย ปลามาปล่อยนำกันถึงเวลาฤดูกาลหากินกันแน่นี่ก็มาพี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชนทั่วไปนี่นะพี่น้องเนาะมาทำมาหากินแล้วก็ลงมากินข้าวปลามาซุ่มมาแซวกันหาปลาอยู่นี่ล่ะ แต่ปลาน้องนี่มันโอ้ยต่อมันหลายนี่พี่น้องคันบ่เซียน บ่แม่นพรานแหนี่โอ้ยเอายาก พี่น้องคนต้องคนเซียนคนพรานแหอีหลีจังสิเอาได้ปลา นี่อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะแหก็บ่ใหญ่ดอก แหเก้าศอกสิบศอกห้าศอกอยู่ประมาณนี้ก็ได้หมดพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็สิมีปลาส่วนหลายสิเป็นปลานวลจันทร์ แล้วก็ปลาในทองหรือว่าปลาใน พี่น้องเนาะ ส่วนปลานิลเนาะคือบ่มีเนาะพี่น้องบ่เคยเห็นเลยแหละ กำลัง ลองดูเดี๋ยวลองมืออีกเบิ่งก่อน บรรยากาศพี่น้องกินข้าวปลามื้อนี้ ตามบาดแหนะพี่น้องเนาะ นี่แหละเดี๋ยวก็สิเอาไปย่างกัน ซุ่มกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้อง ลงหนอง ปลาได้ปลาขึ้นมาแล้วล่ะ เฮาสิเผาปลากินเนาะพี่น้องเนาะนี่ได้ปลา ต้นจันประมาณสี่ตัว เฮาก็สิเผา แซ่บๆ กินข้าว ป่าเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินข้าวโคกกินข้าวป่า <laughs> สิเผาปลากินแซ่บๆท่านั้นก็บรรยากาศลงหนองไปพี่น้องเนาะ เผาปลาสุกเลยล่ะ มีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย กินข้าวปลาพี่น้องมามาสุขุสุคน กินข้าวนำกัน ปลาเผา เผาแบบ เผาแบบบ้านๆ <laughs> ไปกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เผาแซ่บๆจักบาท ปลาเผาปลาเผา อืมมาเด้อพี่น้อง ไปกินนำกัน พี่น้องขายได้ ข้างๆเอาอย่างใส่มีบ่นี่นี่ผักเคยผักหยังลุงนี่
ทก
ผักอีทกโอ้โหผักอีทกว่าซั่น
จะหายจะหายลูกไม้เปล่า
เซ็นเซอร์เด้อตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ หาเราเก็บผักก่อนพี่น้อง หาผักอีทก
ไม้เกลือได้มากิน
แล้ว
ว่าไปยังก็ผักตาโลตาโลตาโลบางคนก็เออบางคนก็สิเอิ้นอันนั้นแหละ ผักอีทกพี่น้อง นี่ เออมามามาพี่น้องมา มานำกันเลย
เขาจะน้องเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่เขานำกันผู้ใดก็สร้างแหอยู่ไว้ไว้อยู่นี่
แหก็ขาดออก
เอามาเผาซะก่อนพี่น้อง
ตึกก็บ่ตึกดอก
เผาปลาเรียบร้อย เผากินโอ้ยพี่น้องไอ้แซ่บๆมากับพานใหญ่มื้อนี้
เขาโค
พี่น้องกินข้าวโคกเพิ่นกินข้าวโคกก็กินข้าวปลาว่าซั่นเถาะ
เขาน้อง
เอ้ยกินข้าวอยู่หนองอยู่ใกล้หนอง
ได้แนวใส่
นี่เด้นี่เด้นี่
อย่าง โอ้ย
ย่อไปหมดแล้ว
แบบนี้วะ
เออย่อมาเลย บรรยากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อู้แล้ววะนับโอ้โห
อืมได้ได้ได้แล้วลงเลยแล้วได้แล้วน้ำสิงรุดปุดนะ บวบลงบวบลงนะ <laughs> สิบวบลงบวบลงนะ นี่เอาพักห้องห้องก็ได้ กินโดดโอ้แซ่บๆพี่น้อง
ขึ้นมาบ่
มามาพี่น้องมา
จะบ่ได้บ่ได้
พระอีทกขึ้นว่าบางคนก็ว่า
เพื่อนจะนั่งเชยอยู่
เพราะฉะนี้เครือต้นหมาบ่คือต้นหมูต้นหมา
บ่เกือบไหม
เครือไม้บ่โอ้บ่แม่นเด้อพี่น้องเครือต้นหมาบ่ได้แม่นเด้อเครือไม้
โอ้ยจะไปกินเด้อเครื่องไหมเด้อ
เป็นจังได
มันสิไหม
เสียเงิน เสียเงิน
สิไหม
เสียเงินมันเสียเงินบ่
เสียเงินพร้อม
อันนี้เบียร์ยังเลยนะ
ใส่ เบียร์
เรียบ
พี่น้อง
มามากินข้าวโคกมาสบายดี
แซ่บ แซ่บแซ่บ
สุขสู่คนมาเลย
ปลาเผา เผาเผาปลาไหมปลาเผา
<laughs> ก็มีบักสะจวดนำจักเล็กจักน้อย มาพี่น้องมา
บ่หอมปาก
พอเริ่มไข่
นำกัน
หอมคอ
ยินบ่ออกแล้วไข่ปลาบ่ไข่
ออกมานำนะปลาน่ะเออ
อ้าว
ถ้ามีเวลาว่างมื้อหน้าเนาะมื้อหน้าจังพาผู้หญิงผู้หญิงเข้ามากินนำ
ออกมาออกมา
เอาสาดเอาหยังลงมาเพิ่นยังดี
ตะแม่นเลย ตะแม่นเลย
เนาะ มากินนำกันอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะทั้งพุ่นก็บรรยากาศทั้งพุ่นก็ตึกไป
มาเป็นหมู่ ตึกบ่ไปบ่มา
ทั้งเฮาก็อยู่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะมาแย่มาบัดนี้จ้าสิขอโตกินข้าวซะก่อน มันสวยเลยมาเด้อพี่น้องเด้อสุผู้สุคนกินข้าวปลาแซ่บแซ่บนำกัน นี่สรวยซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวปลาพี่น้องเอ้ยผู้ยามมองก็ยามมอง มากินข้าวปลาเนาะพี่น้องเนาะ
เอิ้นหมู่เอาย่างไปใส่ปลาเพิ่นน่ะ
ผู้ยามมองถ้ามีมองมีแหเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวปลานำกันสุผู้สุคนก็ มันเป็นว่างช่วงว่างเนาะพี่น้องเนาะของระวัง ไว้อะไรไว้อะไรกับท่านผู้นำ คือท่านคำไตเพิ่นได้เสียชีวิตเนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นได้จากโลกโลกนี้ไปแล้ว ก็เป็นช่วงว่างนะพี่น้องเนาะก็ไว้เป็นช่วงไว้อะไรของเพิ่นนะพี่น้องเนาะก็งานดนตรีก็บ่ทันมีนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิสรุปไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี